สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำวันนี้ยายจะพาทุกคนนะคะ มา รู้จักกับไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ นี่เขาเรียกว่าก้ามปูหลุดนะคะ ซึ่ง ก้ามปูหลุดนี้เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่นิยมนำมาประดับบ้านเรือน เป็นได้ทั้งไม้แขวน ใช้แขวนกับกระถางแขวน ทั้งไม้ กระถางนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนนะคะมา ปลูก ก้ามปูหลุดค่ะกันค่ะ ซึ่งก้ามปูนี้ยายปลูกมา ปีกว่าแล้วเขาจะมีสภาพโทรม จะไม่สวยงามวันนี้ยายจะมาทำสาวให้กับก้ามปูหลุดของเรานะคะ และวันนี้ยายจะพาทุกคนมา ปลูกก้ามปูหลุดกันค่ะ ขั้นตอนแรกยายก็จะมาตัด กิ่งเลยค่ะตัด ยายจะใช้ส่วนยอดค่ะ ทำไมถึงต้องใช้ส่วนยอดของก้ามปูหลุดเพราะว่า เขาจะ เจริญ เติบโตได้ดีกว่าทุกส่วนของก้ามปูหลุดนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ยายก็จะทำการตัดเลยค่ะ ตัดเอาแต่ส่วนยอดนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะ บางกิ่งเขาก็มีรากออกมาแล้ว นี่ค่ะราก รากของเขา บางกิ่งก็ยังไม่มีราก ยายก็จะทำการตัด ซึ่งส่วนนี้ ส่วนนี้เขาจะแก่แล้ว แต่ก็ยังสามารถที่จะนำมา เพาะปลูกได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะ ขึ้นช้ากว่าส่วนที่เป็นยอดค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนข้อ จะใช้เวลาในการ เจริญเติบโตช้า ยายก็จะเลือกเป็นกิ่ง กิ่งยอดค่ะ อ่ะ ยายก็ได้กิ่งมาแล้วนะคะ ยายทำการตัดและพร้อมกิ่งมาพร้อมที่จะ นำมาปลูกเรามาปลูกกันเลยค่ะ กิ่งพร้อม วันนี้ยายใช้ ดินปลูก ส่วนผสมของดินปลูกที่ยายใช้ยายจะใช้เป็น กากมะพร้าวหนึ่งส่วนดินปลูกหนึ่งส่วนแล้วก็ เป็นเกล็ดเผาหนึ่งส่วนนะคะ ดินปลูกสามารถ ปรับเปลี่ยน ได้ตาม ความถนัดของทุกคนเลยค่ะ ไม่มีสูตรเฉพาะไม่มีสูตรตายตัว ขั้นตอนแรกยายก็จะนำกากมะพร้าว รองก้นกระถางเพื่อ นำกากมะพร้าวมารองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยดินปลูก ใส่ลงไปเลยค่ะ ยายจะใส่ดินปลูก ประมาณ ไม่เต็มกระถาง แล้วยายก็จะใช้ ดินปลูกส่วนที่สองส่วนบน ดินปลูกส่วนบนนี้ยายจะใช้เป็น ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนกับทรายหนึ่งส่วน นำมาผสมกัน ทำไมยายจึงใช้ทรายผสมขุยมะพร้าว เพราะว่า ก้ามปูของเรา ช่วงปักชำตอนแรกเขาจะยังไม่ได้ต้องการ ธาตุอาหารยายก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวกับทรายทรายจะช่วยให้ขุยมะพร้าวมีความโปร่งมากขึ้น ขุยมะพร้าวก็จะมีความชื้น เพื่อความชื้นนี้จะทำให้ ก้ามปูของเรา ออกราก ได้เร็วขึ้น ยายก็จะทำการเกลี่ยดินให้เสมอกัน จากนั้นก็ พอได้ดิน เรียบเสมอกันแล้ว ยายก็จะทำการปลูกเลยค่ะ วิธีการปลูกของยายก็ไม่ยากค่ะ ยายก็จะเอา ไม้ นำ รูไปก่อนค่ะเพื่อ เราจะได้นำกิ่ง ยอดของก้ามปู ลงไป พอเราปักชำลงไปแล้วเราก็ กด ดินให้แน่นนิดนึง เพื่อจะให้ ก้ามปูของเรานี้ ยึดติดไม่ล้ม หรือเราจะปักชำลงไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า ยอดของก้ามปู ยายนี่มันมีความแข็งแรง และดินก็ไม่แน่นสามารถ ปัก ลงไปได้เลยหรือว่า ส่วนไหนที่ ปักไม่ได้เราก็ ใช้ไม้ นำไปก่อน ปักชำจนเต็มกระถางนะค่ะ
พอเราปักชำได้เต็มกระถางแล้ว ยายก็จะมาทำการนำลวดค่ะ ลวดลวดแขวนซึ่ง ซื้อมาสำเร็จแล้ว ยายก็นำมา สอดที่กระถางของเราเลยค่ะ เพราะว่ากระถางของเราก็จะมีรูอยู่แล้วเราจะไม่ต้อง ได้เจาะค่ะเขาจะมีรูของเขาอยู่แล้ว ก็นำ ลวดแขวนมา ใส่ในรูแล้วก็ทำการงอปลายนะคะ ทั้งสามเส้นเลย งอการงอปลายนี้สามารถใช้ ใช้มือก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าไม่ถนัดก็ใช้ลวดใช้คีมลวดคีมที่หนีบลวดอะค่ะ คีมดัดลวดเขาจะเรียกว่าคีมดัดลวด ใช้คีมมาดัดโค้งงอได้ค่ะ แต่ยายจะถนัดใช้มือมากกว่าค่ะยายก็ใช้มือ หักงอปลายลวดเลยค่ะเพื่อ เพื่อยึด ลวดให้ติดกับกระถางเพื่อเราจะนำมาทำการแขวน แขวน ตกแต่ง พอได้แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำไปแขวนตกแต่งหน้าบ้านหรือใต้ร่มไม้ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีก้ามปูหลุด ไว้ประดับบ้านเรือนซึ่งก้ามปูหลุดจะมีคุณสมบัติ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ